วันนี้เราจะมาพูดถึงการบล็อกเบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่ต้องการจะรับสายเลย เอาง่ายๆก็คือประเภทแบบโรคจิตโทรมาบ่อยๆอะไรเงี้ยนะอ่าเราก็ไม่อยากรำคาญก็บล็อกไปเลยจบจบบล็อกแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าถ้าเกิดเราตั้งบล็อก <laughs> พอเราตั้งบล็อกปั๊บในเครื่องโทรศัพท์อ่ะตอนนี้เราอยู่ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi redmi note เก้า นะ ถ้าเราตั้งบล็อกปั๊บคนที่ถูกบล็อกหมายถึงว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกบล็อก เมื่อโทรเข้ามา มันจะมันจะเป็นเสียงแบบไม่ว่างอ่ะ คือมันโทรมาไม่มีเสียงตูดเลย มันก็จะตูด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 เลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้ก็เป็นการบล็อกคือฝั่งตรงข้ามก็จะแบบโทรมาสายเราไม่เคยว่างเลยสำหรับเขา มันก็จะตัดสายออกไปเลย เวลาโทรปุ๊บตัดปั๊บตุ๊บตอบปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันโรคจิตประเภทหนึ่งเออหรือไม่ก็ประเภทแบบ เอ่ออะไรอ่ะ งอนแฟน <laughs> งอนจริงๆงอนแฟนปิดเสียงก็ work นะเพราะจะได้รู้ว่าโทรมากี่เที่ยว แต่บล็อกก็รู้โทรมากี่เที่ยวแต่แต่รู้รู้แบบงอนหนักมาก อันนี้อันนี้แบบงอนงอนหนักมากไม่ใช่แค่ปิดเสียงก็ประเภทแบบ เออนะเออไม่ต้องรับสายกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเผาพริกเผาเกลือหรือเปล่าเนี่ยไม่มั้งโอเคอะแล้วจะบล็อกยังไงอ่ะบล็อกยังไง อันนี้เราก็เข้าไปดูในโทรศัพท์เราเซ่อ่ะนี่กดเข้าไป ปกติเบอร์ที่เรามักจะบล็อกเนี่ย อันนี้เราเราทดลองนะทดลองไปแล้ว คือเราเบอร์ที่เราต้องการจะบล็อกมักจะเป็นต้องต้องเป็นเบอร์ที่โทรเข้ามาถูกไหมหรือจะบล็อกเบอร์ที่ไม่โทรเข้ามาจะทำยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีก็แล้วกันเอาเบอร์ที่โทรเข้ามาก่อน เบอร์ที่โทรเข้ามาเนี่ยตอนที่เรากดไอ้ตรงกลางเนี่ยล่าสุดเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่แล้วมีมีรายการเบอร์อะไรโทรเข้ามาบ้างเนี่ยมันจะโชว์พอโชว์ปั๊บเนี่ยเราจะบล็อกก็แค่ง่าย ๆ เลย เอานิ้วเราเนี่ยแตะลงไปบนเนี่ยบนชื่อเขาเนี่ยนะแตะลงไป ตรงเนี้ยมันจะขึ้นคำว่าบล็อกและรายงานสแปม กดลงไปกดปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นขึ้นแบบนี้เลยนะอ่ะขึ้นแบบนี้นี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่าเออเราจะบล็อกมันจะมีสองสองขั้นตอนสองแบบนะแบบแรกก็คือที่เขาโชว์เลยนี่ก็คือเขาจะมีติ๊กถูกคำว่ารายงานว่าสายนี้เป็นสแปมไปด้วยอันนี้ในเครื่องโทรศัพท์เสี่ยวมี่น่าจะน่าจะโชว์เลยแหละหมายถึงว่าผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นมันจะโชว์ไหมนะไอ้ตรงคำว่ารายงานสแปมเนี่ยมารายงานสแปม ผ่านเขาเรียกอะไรผ่าน ผมไม่แน่ใจว่าการรายการรายงานสแปมเนี่ยมันรายงานผ่าน Google หรือว่าผ่านของเสี่ยวมี่น่าจะ Google มั้งรายงานสแปมแบบนี้เนี่ยนะถ้าผ่าน Google ผ่าน Android อ่าพูดง่ายๆคือถ้าถ้าผ่านระบบปฏิบัติการ Android ของทาง Google คือทุกเครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android เมื่อสายนี้โทรไปมันจะรายงานว่าสายเนี่ยเป็นสายที่โทรมากวนใครบางคนแล้วเขากดรายงานว่าไอ้สายเนี่ยเป็นสายสแปมเอออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าคุณไม่ได้ติ๊กถูกออก ก็หมายถึงว่า เครื่องอื่นมันก็จะโชว์ด้วยว่าเครื่องนี้เป็นสแปมอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเอาติ๊กถูกออก ก็แค่บล็อกสายเฉยๆไม่ได้รายงานใครเราเราแค่ไม่เขาแค่รังเกียจเขาคนเดียวไม่ต้องให้คนอื่นเขารังเกียจด้วย อันนี้แล้วแต่คุณเลยคุณจะเลือกไงก็เลือกเอาเลือกบล็อกบล็อกเฉยๆก็แค่กดบล็อกลงไปแค่นั้นเองมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างที่เห็นเลยอ่าหายไปไหนล่ะเดี๋ยวนะหายไปแล้ว หายไปแล้วอ๋ออยู่นี่อ่ะก็มาอยู่ตรงนี้อ่ะนะอ่ะอันนี้ก็ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้เราตั้งบล็อกจากตรงนี้ไงอ่ะถ้าเกิดเราจะบล็อก สายที่ ที่ไม่เคยโทรมาเลยจะทำยังไงอ่าเราบล็อกสายที่ไม่เคยโทรมาเลยจะทำยังไงก็กดไปที่จุดสามจุดข้างบนตรงนี้อ่ะกดลงไป แล้วเราก็ไปกดตรงคำว่าการตั้งค่าตรงนี้อ่ะกดลงไปบนการตั้งค่าแล้วเราก็ไปนี่เลือกเลขที่บล็อกกดจึ๊กลงไป หลังจากนั้นเขาก็จะมีเราก็จะเห็นเลยตรงนี้มันมีเนี่ยอ่าเราจะปลดบล็อกปลดบล็อกจากตรงนี้ก็ได้นี่มาปลดบล็อกถ้าเกิดคุณบอกโอ้ยจะเลิกบล็อกทำไงอ่ะเลิกบล็อกมากดกากบาทตรงนี้ซะมันก็เลิกบล็อกนะอ่ะหรือจะเพิ่มเบอร์อ่ะนี่เกิดเพิ่มเบอร์ถ้าคุณบอกจะเราคุยเรื่องเพิ่มเบอร์ใช่ไหมกดเพิ่มเบอร์เข้าไปอันนี้เนี่ยเราก็แค่กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่เราจะบล็อกลงไปอ่าเราก็กรอกอะไรก็ว่าไปอ่ะนะอ่ายกเลิกไม่เอาโอเค กรอกเตก็กดตกลงมันก็ตั้งค่าบล็อกเบอร์โทรศัพท์เบอร์นั้นแล้วก็ไม่มีอะไรในเครื่องนี้ก็แบบนี้อ่ะหรือเราจะปลดบล็อก จากตรงนี้ข้างหน้านี่ก็ได้หมายถึงว่าไอเนี่ยตรงรายการเนี่ยนะไอตรงรายการล่าสุดที่เป็นเป็นตรงนี้ตรงนี้ก็กดบล็อกเลิกล็อกเลิกบล็อกได้ก็กดแชร์ลงไปเหมือนเดิมนี่แหละแล้วเขาจะมีคำว่าเลิกบล็อกเห็นไหมอ่าเลิกบล็อกกดจึ๊กลงไปแล้วเขาก็จะถามว่าเลิกบล็อกใช่ไหมเราก็กดเลิกบล็อกนี่ หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยข้อดีของการ บล็อกแบบนี้เนี่ยรู้ประวัติได้ด้วยนะแค่แตะลงไปเนี่ยแตะตรงไปตรงรายชื่อเนี่ยแตะจึ๊กแล้วเราก็แตะลงไปตรงคำว่าประวัตินี่มันก็จะมีประวัติการโทรขึ้นมาแม้แต่ประวัติสายที่บล็อกมันก็บอกด้วยนะอันนี้มันบอกเลยว่าโทรมาเวลานี้โดนบล็อกโทรเวลานี้โดนบล็อกมันจะไล่เป็นรายการลงไปยิ่งโทรเยอะมันก็จะยิ่งมีเยอะดูจนละลานตาซึ่ง ก็ไม่รู้จะดูไปทำไมอันนี้มันก็เป็น วิธีการบล็อกเบอร์โทรศัพท์และเลิกบล็อกปลดบล็อกเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาในเครื่องโทรศัพท์ของเราทำยังไงในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า เครื่องยี่ห้ออื่นก็ ก็น่าจะใกล้เคียงกันมันไม่เหมือนกันก็ดูดูไล่ๆเอาก็น่าจะมีเขาจะมีคำว่าบล็อกนะพี่นะพี่ก็ไปจัดการเอาก็แล้วกัน อันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ